Sararif พามาชัคมาตตามมากันครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นรีสอร์ทแถวแถวเขตแปดนะครับชื่อว่าชัคมาตสองซึ่งจะเป็นรีสอร์ทที่เขาอ่ะมีบ้านเลยนะครับเราเองก็สามารถเช่านอนเป็นครอบครัวได้และที่สำคัญเลยก็คือมีสวนน้ำด้วยเดี๋ยวเราจะพามาชมกันน้ำที่นี้นะครับจะมีทั้งโซนลึกแล้วก็โซนที่ตื้นสำหรับเด็กแต่โซนลึกนะครับไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งกว่าๆส่วนเด็กเล็กนะครับสามารถเล่นตรงโซนเด็กก็ได้หรือจะใส่ห่วงยางใส่ชูชีพที่สำคัญเลยเขามีสไลเดอร์ขนาดใหญ่ด้วยเด็กๆเองสามารถที่จะสไลเดอร์ลงน้ำได้สไลเดอร์นะครับจะมีทั้งสองโซนเลยนะครับทั้งโซนสระว่ายน้ำเด็กแล้วก็โซนที่เป็นสระว่ายน้ำลึกซึ่งตรงนี้จะเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กนะครับพามาบอกเลยครับว่าเด็กๆสนุกแน่นอนถ้างั้น
กัน ครับตัวใหญ่ได้ออกกำลังกาย พักกระฉะ
Sararif จะพาทุกคนนะครับมาชมสถานที่ห้องพักกันต่อซึ่งห้องที่ Sararif ได้นะครับก็จะเป็นห้องสำหรับครอบครัวอยู่ชั้นสองภายในห้องนะครับจะมีเตียงขนาดใหญ่สองเตียงเลยสามารถนอนได้ประมาณ
ภาย
สามถึงสี่ คนเลยแหละขนาดของห้องก็กว้างใหญ่เลยนะครับมีโซนนั่งเล่นมีโซฟามีห้องน้ำอุปกรณ์ครบครันวิวข้างหลังก็ดูลุ่มลื่นมีลำธารมีป่าไม้งั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมภายในห้องน้ำกันต่อนะครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านเลยพวกสบู่น้ำยาสระผมอะไรอ่ะเขาเตรียมมาให้เสร็จสรรพแล้วไม่ต้องเตรียมมาซึ่งนี้เองก็จะเป็นห้องที่
งั้น ซึ่ง
Sararif นะครับพักกับครอบครัวมีเด็กสองคนแล้วก็มีแฟนหนึ่งคนนะครับห้องใหญ่สบายเลยแหละการเดินทางไม่ยากนะครับนี้เองก็จะเป็นด้านหน้าของรีสอร์ทนะครับเดินเข้ามาข้างในเองก็จะเห็นสนามเด็กเล่นแล้วก็สามารถหาที่จอดแถวๆนี้ได้ใครที่จะมาเที่ยววันหยุดก็ลองมาที่นี่กันได้นะครับ
สลับ เรา